หลังจากแนะนำ Linux โอ เอส มา สองสาม คลิปแล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ชมทุกคนที่มี participate แล้วชื่นชอบคลิปที่ผมเอามาลองทำดูนะครับ แต่ว่าเนื่องจากตอนนี้มีคน request นะครับผม Linux โอ เอส มาอยู่พอสมควรเลยเหมือนกัน แล้วแบบเหมือนกับว่าช่วงนี้ก็มีกระแสแบบเออ Linux Gaming อะไรอย่างนี้มาถูกปะดังนั้นผมเลยไปหาข้อมูลมาว่าถ้าคุณอยากจะได้ Linux โอ เอส สำหรับเล่นเกม นาทีนี้จะมีตัวไหนน่าสนใจบ้าง ผมหามาได้ สอง ตัวครับ ตัวแรกชื่อ Garuda OS นะ และอีกตัวหนึ่งคือ Pop!_OS ที่หลายๆ คนมา request ทิ้งเอาไว้อยู่ในคอมเมนต์นะครับผม มันจะเป็นยังไง มันน่าสนใจยังไง แล้วเออ น่าลองไหม เดี๋ยวผมลองเล่าที่ผม research มาให้ฟังในคลิปนี้ครับ แต่ก่อนจะไปพูดถึงว่า Linux โอ เอส ตัวนี้เล่นเกมได้ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้มีจุดเด่นอย่างโน้น เดี๋ยวขอพูดถึงก่อนนะครับว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้เกมนี้ที่เรากำลังอยากเล่นน่ะ มันเอาไปเล่นบน Linux ได้หรือเปล่า แล้วมันเล่นได้ลื่นไหมอะไรยังไง จุดนี้ผมขอบอกก่อนเลยว่านะครับผมไอตัว Framework Compatibility หรือพูดง่ายๆว่าตัว Framework ที่ทำให้ Linux เนี่ยมันสามารถเล่นเกมของฝั่ง Windows ได้อย่าง Proton นะครับผมเขาจะมีเว็บไซต์ของตัวเองที่ชื่อว่า protondb protondb เนี่ยคืออะไร protondb เป็นการรวบรวมรายชื่อเกมทั้งหมดนะฮะที่อยู่ใน Steam ก็อาจจะทั้งหมดเลยหรือเกือบจะครบทั้งหมดนะครับผมมาจัด tier list ว่าเฮ้ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างจัดการ status ให้เห็นว่าเออตัวเกมนี้อย่างเช่นสมมุติ Ark Survivor อ่า Monster Hunter Wilds นู่นนั่นนี่ มันสามารถเล่นบน Linux ได้ดีขนาดไหนแล้ว เล่นแล้วลื่นไหมมีปัญหาหรือเปล่า และเขาจัด tier เอาไว้ได้ค่อนข้างชัดเจนดีทีเดียวครับ มองเห็นง่าย ใครกำลังแบบ เฮ้ย อยากรู้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ในช่องคอมเมนต์ให้นะฮะ ซึ่ง tier ของเขานะฮะ จะแบ่งออกเป็น หก ระดับด้วยกันก็คือ หนึ่ง Native หรือ Platinum สอง ระดับนี้เรียกว่าเทียบเท่ากันก็คือ เป็นเกมที่สามารถเล่นได้เลย เล่นได้เหมือนอยู่บน Windows เป๊ะเลยครับผมก็ไม่มีปัญหาไม่มีบั๊กมากวนใจ ถัดลงมาเป็นระดับที่เรียกว่า Gold ครับ Gold เนี่ยก็คือเล่นได้ลื่นเหมือน Platinum แต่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 มันยังไม่ได้แบบเฮ้ยเปิดแล้วเล่นได้เลยนะ มันต้องเข้าไปโมในตัวเกมนิดนึงแบบเหมือนกับว่า อาจจะเปลี่ยนการแบบ redirect หรือว่าเปลี่ยน patch คำสั่งนู่นนั่นนี่จิปาถะอีกนิดหน่อย ซึ่งมันหาวิธีทำได้นะครับผม Silver Silver ระดับนี้สามารถเล่นได้มีบั๊กนิดหน่อย แต่ในองค์รวมมันเล่นได้นะครับ ระดับถัดลงมาคือบรอนนะฮะบรอนซ์เนี่ยก็คือเปิดได้แต่เกม crash เล่นแล้วไม่ค่อยโอเค ต้องรอให้ contributor คนที่ต้องการจะ port เกมนี้มาปรับแต่งเพิ่มเติมให้มันสามารถเล่นได้นะครับผมก็ต้องรอไปก่อน สุดท้ายอันนี้ no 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 อดเล่นครับ ชื่อว่า broke จริงแต่มันเขียนเป็น bork บอกนี่คือแบบฮะนี่คือจะกวนประสาทกันหรือเปล่า แต่มันเขียนอย่างนี้จริงๆ คือเล่นไม่ได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นระดับสุดท้ายที่ถ้าเกิดเจอเกมไหนบล็อกก็ไปเล่นเกมอื่นๆ ที่มันเป็นแพลตินัมเป็น Gold Silver อะไรอย่างนี้กันเอานะฮะ จะได้เปิดมาแล้วเล่นได้อย่างมีความสุขเองครับ เดี๋ยวขอเริ่มกับ Linux โอ เอส ตัวแรกที่เรียกว่ามาแรงมากๆเลยนะฮะ อย่าง Garuda OS นะครับผมซึ่ง Garuda OS เนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัว Base Distribution หรือเวอร์ชันตั้งต้นของเขา เป็นการ modify ขึ้นมาจาก Arch Linux นะครับผม ข้อดีของมันก็คือการที่มันเป็นการ rolling update rolling update ก็คือเป็นการที่มี patch ใหม่อัปเดตลงมาแล้วเขียนทับลงไปในเครื่องขึ้นไปเรื่อยๆเลยเหมือนกับ Windows อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมไม่ต้องลบลงใหม่เหมือน Linux ตัวอื่นๆนะ ซึ่งตัว Garuda OS เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อเกมเมอร์ Developer สายแข็งนักโม Linux คือแบบคนที่ชอบจะเล่นอะไรลึกๆกับ Linux เนี่ย คุณจะเหมาะกับ Garuda OS มาก ๆ เลยฮะ แล้วจุดน่าสนใจที่ผมหาข้อมูลได้จากหลาย ๆ แหล่ง และไปดูข้อมูลมาเพิ่มเติมจากตัวของทางหน้าเว็บไซต์ Garuda โดยตรงนะครับผม คือ หนึ่ง ดีไซน์หน้า ยู ไอ Desktop Environment ดี อี ของเขาเนี่ย มันดูสวยงาม เห็นแล้วมันเหมือน Mac โอ เอส เลย อันนี้ผมเห็นเอง แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย มันสวยจริง และจุดเด่นถัดมา ถ้าคุณเป็นสายแข็งสายลึก คุณแบบชอบโมจัดๆเลยนะ มันมีสิ่งที่เรียกว่า Garuda Rani ครับผม มันเอาไว้ปรับแต่งตัว โอ เอส Garuda ให้มันทำงานหรือมีการเปลี่ยนแปลงได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง แบบเออเปลี่ยนหน้าสตาร์ทอัพ เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่อะไรว่ากันไป มีระบบ บี ที อาร์ เอฟ เอส พูดง่ายๆ คือการ snapshot สถานะของตัวระบบปฏิบัติการปัจจุบันว่า เฮ้ย ตอนนี้state ตัวนี้ตอนนี้ของ Garuda OS เราดีมากแล้ว เราต้องการแปะเอาไว้ตรงนี้ก็เหมือนกับ backup ของ Windows แหละครับ ก็คือล็อกเอาไว้เลย เฮ้ย ถ้าเกิดสมมติเครื่องเจ๊ง ถอยกลับมา status นี้นะ เราจะได้ใช้งานต่อได้นั่นเองฮะ แบบบางทีบางคนไปโมไปลบตัวนู้นตัวนี้แล้วเจ๊งอะไรอย่างนี้ กด บี ที อาร์ เอฟ เอส กระโดดถอยกลับมาเลยจ้า ข้อดีถัดมาคือที่ผมบอก Desktop Environment มันหลากหลายนะฮะ ดังนั้นคุณสามารถโหลดธีมทำนู่นทำนี่อะไรกับ Garuda OS ได้เยอะมากๆนั่นเอง และมี Gaming Tool ติดตั้งมาให้มี Driver NVIDIA ฝังมาให้ในตัวเลยนั่นเอง กลับกันในเรื่องข้อสังเกตของ Garuda OS ตัวนี้นะครับผมอย่างที่ หนึ่ง คือ Learning Curve เขาสูงนั่นเองฮะ คือต้องเข้าใจกันก่อนนะครับผมเรื่อง Package Management ของ Linux เนี่ย ถ้าเกิดคุณเป็น Ubuntu คุณใช้ เอ พี ที อะไรอย่างนี้ถูกปะตัวนี้ Package Management เป็น Pacman คำสั่งแตกต่างกัน แล้วก็ เอ ยู อาร์ อะไรเงี้ย เฮ้ย มันจะต้องพิมพ์เรียนรู้กันใหม่ระดับหนึ่งเลยทีเดียว แต่ถ้า Learning Curve นี้ผ่านไปได้ คุณจะหลงรักมันเพราะมันเล่นได้เยอะจริง และอีกอย่างหนึ่งเนื่องจากพื้นฐานมันเป็น Arch Linux ซึ่งเป็นเจ้าพ่อมีมอยู่แล้วว่าโหมัน เออต้อง troubleshoot เยอะ มีการ crash ลงผ่านบ้างไม่ผ่านบ้าง อะไรอย่างนี้พอสมควร ดังนั้นคุณต้อง troubleshoot Linux เป็นด้วยครับผม ดังนั้นถ้าใครเป็นสายแข็ง คุณมาเล่น Garuda OS ได้ แล้วก็ถ้าเกิดแบบเฮ้ยผมพร้อมที่จะเรียนรู้ ผมอยากจะลองกับของที่มันมีแบบเออโอกาส fail ได้ เล่น Garuda Linux ผมว่าน่าสนใจนะครับผม ส่วนเวอร์ชันที่น่าสนใจ อันนี้ขอ mention เอาไว้ก่อนนะ ผมอาจจะอ่านชื่อผิดได้บ้างนะครับ ผมสามารถมาพิมพ์บอกในช่องคอมเมนต์ได้เหมือนตอนที่ผมทำคลิป Linux Mint นะครับผม โอเค ผมสรุปมาให้ สาม ตัวหลักๆเลยนะครับผมอย่างหนึ่งคือ Garuda Mocha Garuda Mocha พูดง่ายๆ มันเป็นเวอร์ชั่นที่เรียบง่ายนะครับผมใช้ทำงานได้หลากหลาย แล้วก็ปรับแต่งได้เยอะไปถึงธีมของเครื่องนู่นนั่นนี่ใช้ เค ดี อี Desktop Environment แต่ผมบอกก่อนนะ สิ่งที่ Garuda OS เนี่ยเขา mention ไว้เลยคือคอมคุณต้องแรงนิดนึงนะครับ ผมไม่ได้แบบหูไปแบบคอมเก่า Intel Gen สี่ เอ เอ็ม ดี เอฟ เอ็กซ์ โบราณโบราณ หรือ เอ เอ็ม ดี เอ พี ยู เอ แปด เอ สิบ อะไรอย่างนี้อาจจะต้องเบรกเอาไว้ก่อน ส่วนนี้อาจจะไม่ไหวนะครับ ตัวที่ สอง ที่ผมว่าทุกคนจะโฟกัสและอยากได้และน่าจะโหลดมาเล่นกันนะครับผมคือ Garuda ดี อาร์ สี่หกศูนย์ Nice หรือ Garuda Dragonite นั่นเอง มันจะมี สอง เวอร์ชันนะ คือ Garuda Dragonite และ Garuda Dragonite Gaming โห ชื่อโคตรยาวเลย เอาง่ายๆ มันเป็นเวอร์ชันที่เอา Mocha มาโมเพิ่มปรับแต่งหน้าตาให้มันดู อาร์ จี บี ดูวิบวับเหมือนแบบไฟเทคอะไรเงี้ยสวยงามยิ่งขึ้นเองฮะ ใช้ เค ดี อี Desktop เหมือนเดิม สีสันแสบตา ซึ่งคนที่ชอบก็จะชอบไปเลย บางคนไม่ชอบก็จะแบบฮะโอเค เดี๋ยวเราโม Desktop Environment ใหม่แล้วก็ตูม อะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับผม ส่วนตัว Dragonite Gaming เนี่ย เขาจะฝังตัวโปรแกรมที่เอาไว้ใช้เพื่อเล่นเกมมาให้โดยเฉพาะอย่างเช่น Steam Heroic Launcher ที่เอาไว้เชื่อมต่อกับแพลตฟอร์มเล่นเกมอื่นๆ อย่าง Epic จี โอ จี นู่นนั่นนี่ มี Wine มี Flatpak อะไรพวกนี้ติดตั้งมาให้ครบพร้อมใช้เลยนะครับผม และเวอร์ชันสุดท้ายนะครับคือ Garuda เอ็กซ์ เอฟ ซี อี ว่าง่ายๆ คือ Garuda เวอร์ชันน้ำหนักเบาสำหรับคนที่อยากเอา Garuda OS มาใช้ แต่คุณจะไปแปะอยู่ในคอมเวอร์ชันเก่าแบบ Intel Gen ห้า Gen สี่ อะไรพวกนี้เพื่อจะชุบชีวิตมันกลับขึ้นมาใช้งานอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับผมก็ยังมีเรื่องฟังก์ชันใช้งานครบถ้วน แต่ฟีเจอร์จะน้อยไม่เท่ากับพวกที่ใช้เป็นเวอร์ชัน เค ดี อี หรือ GNOME นะครับผม G N O M E อันนี้อ่านว่า GNOME นะฮะ ซึ่งมันมี Garuda GNOME ด้วยนะ ขึ้นอยู่กับว่าใครอยากจะโหลดเวอร์ชันไหน เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของตัว Garuda Linux เอาไว้ในช่องคอมเมนต์เช่นกัน หรือจะพิมพ์ตามตรงนี้ไปเลยก็ได้นะฮะ ก็ว่ากันไปนะครับผมไปลองโหลดดูได้มันเยอะจริงๆ หลายเวอร์ชันมากแบบมีถึงเวอร์ชันแบบ Cosmic นู่นนั่นนี่แบบโอ้โห ดูพวกพี่จะขยันนะฮะ ดูพวกพี่จะสนุกกับการเล่นกับ Garuda OS เยอะมากเลย โอเค ประมาณนี้ครับ และตัวต่อไปเป็น Linux ที่หลายๆ คน request กันเข้ามานะครับผมอยากให้ผมเอาไปทดลองใช้ ซึ่งผมสนใจนะ เดี๋ยวผมจะไปโหลดมาลองด้วย มันคือ Pop!_OS นั่นเองฮะ ตัวนี้เป็น Open Source และเป็นพื้นฐานที่ เออคุณสามารถเอา Ubuntu มาต่อยอดใช้งานต่อได้เลยนะครับผม Pop!_OS ตัวนี้มีข้อดีตรงที่ว่ามันแบบใช้งานได้ง่าย มีความเสถียรพอสมควร และเหมาะกับการที่เอามาใช้เป็น โอ เอส สำหรับใช้ทำงานได้เลยนะครับผม ตัวนี้ต้องบอกว่า Base Distribution หรือ โอ เอส Linux ตัวพื้นฐานของเขามาจาก Ubuntu โดยตรงเลย การอัปเดตจะไปตามที่ Ubuntu Release เวอร์ชันใหม่ๆ ออกมาเลยนะฮะ อย่างเช่นตอนนี้ Linux Ubuntu ก็เปิดตัวอะไร ยี่สิบห้าจุดศูนย์สี่ ตัวใหม่ออกมาถูกปะ ถ้าเกิดเอามาโมเอามาทำอะไรเสร็จ เขาก็ปล่อยออกมาให้คุณ format ใส่แทนเครื่องเวอร์ชันเก่าได้เลยนะครับผมมันจะไม่ได้เป็น rolling update เหมือนกับตัว Arch Linux แต่เป็นการ format ลงใหม่ หรือหรือหรือในส่วนนี้ถ้าใครแบบเออมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะ คุณสามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมเพื่อจะได้แชร์ข้อมูลให้ทุกท่านที่เล่นหรือสนใจ Linux อยู่ สามารถได้รับข้อมูลเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ เอาล่ะ ถามว่า Target Group ของเขาคือใคร เขาจะเน้นผู้ใช้ที่หลากหลายพอสมควรไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษา คนใช้ทำงาน คนที่เป็นแบบเออ content creator หรืออยากจะเอาไว้แบบแทน Windows ที่รู้สึกว่าโหมันมันน่าเบื่อแล้วว่าอะไรอย่างนี้ก็เอาไปติดตั้งแล้วทดลองเล่นได้เหมือนกันครับผม จุดเด่นคือเอาความคุ้นเคยของ Ubuntu มาใช้งานได้เลยครับผม Desktop Environment ของเขาเป็น GNOME นะ และใช้งานได้ง่าย User Friendly สูงมาก Package Management เป็น เอ พี ที ร่วมกับ ubuntu Repository ดังนั้นข้อเด่นข้อที่ สอง เนี่ย พูดง่ายๆ ถ้าคุณเคยใช้ Ubuntu มาก่อน คุณใช้ Pop!_OS ได้เลย เรียกว่าแทบไม่ต้องปรับตัวอะไรเยอะนั่นเองครับ ข้อที่ สาม มันออกแบบมาเพื่อใช้กับการทำงานโดยเฉพาะฟังก์ชันโปรแกรมที่มันรองรับและติดตั้งมาให้ในเครื่องเลยมีทั้ง Discord โอ บี เอส Studio Slack Steam Chromium Firefox และรองรับการดาวน์โหลดเพิ่มเติมมาติดตั้งในภายหลังได้ ดังนั้นส่วนนี้ผมว่า Pop!_OS จะเหมาะกับคนที่เออผมแค่อยากเปลี่ยนมาใช้ Linux แต่ผมจะใช้ Linux ตัวนี้แล้วเออให้มันง่ายๆ คุณมาเล่นตัวนี้โอเคครับ และรองรับการ์ดจอกราฟิกได้หลากหลายแบบมาก เอ เอ็ม ดี ใช้ได้ โดยเฉพาะ NVIDIA ตัวนี้เขาเกิดมาเพื่ออยู่ด้วยกันโดยเฉพาะเลยนะครับ ด้านการเล่นเกมมีทั้ง Steam Lutris Game Hub ติดตั้งมาให้พร้อมใช้งาน แล้วก็ทำงานได้เล่นเกมครบนะครับผมเป็นจุดที่น่าสนใจ และจุดเด่นถัดมาคือคุณจะเลือกเป็นเวอร์ชั่นที่ไม่มี NVIDIA Driver ก็ได้ หรือเอาเป็นเวอร์ชันที่ติดตั้ง NVIDIA Driver มาให้ในตัว โอ เอส เลยก็มีเหมือนกัน และยังมีเวอร์ชันตัวเล็กสำหรับใส่ Raspberry Pi ได้อีกด้วยนะ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังครับ แต่จุดสังเกตคือการปรับแต่งมันทำได้น้อย ถ้าเทียบกันกับ Garuda โอ เอส นะครับผม Garuda สำหรับสายแข็งไง อันนี้เราแบบผมแค่เบื่อ Windows เอาตัวนี้ไปเล่นได้ครับ และตัวนี้มันจะกินสเปคนิดนึง ต้องบอกก่อนนะ คือเราจะต้องมีโน้ตบุ๊กหรือ พี ซี ที่มีแรม สี่ กิกะไบต์ มีพื้นที่ว่างสำหรับติดตั้ง โอ เอส สิบหก กิกะไบต์ นะครับผม ถ้าใช้การ์ดจอ NVIDIA หรือโหลดตัวที่เป็น Pop!_OS NVIDIA Driver มานะครับ ต้องเป็นการ์ดจอ GeForce จี ที เอ็กซ์ สิบหก Series ก็คือพวก หนึ่งหกห้าศูนย์ ขึ้นไป คุณถึงจะใช้กับมันได้นะครับผม เอาล่ะ แล้วถามว่าถ้ามีเวอร์ชันให้ดาวน์โหลดมีเวอร์ชันไหนบ้าง ตัวแรกคือ Pop!_OS ยี่สิบสองจุดศูนย์สี่ แอล ที เอส หลายคนแบบ ฮะ เขียนชื่อเหมือน Ubuntu เลย ใช่ อย่างที่ผมบอกเขาอิงเวอร์ชันกับ Ubuntu มา ดังนั้น ยี่สิบสองจุดศูนย์สี่ มันคือมันย้อนหลังกลับไป สอง ปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา เพราะตัวนี้เป็น แอล ที เอส หรือ Long Term Support ซึ่งมันจะมีการปล่อย patch อัปเดตมาจากฝั่ง Ubuntu ได้เรื่อยๆ และ System เจ็ดสิบหก อาจจะเอาไปปรับแต่งเพิ่มเติมแล้วค่อยปล่อยอัปเดต release ให้เราก็ได้นะครับผม แล้วถามว่ามันเหมาะกับใคร เหมาะกับคอมสเปคประมาณไหน ซี พี ยู Intel เอ เอ็ม ดี และการ์ดจอ NVIDIA สิบ Series อย่างแบบ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ อะไรพวกนี้ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ตัวนี้เอาไปใช้งานได้เลยไม่มีปัญหานะครับ ไม่ได้เป็นเหมือนกับตัวที่จะพูดถึงถัดไปคือ Pop!_OS ยี่สิบสองจุดศูนย์สี่ แอล ที เอส with NVIDIA ตัวนี้จะต้องเป็นการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ สิบหก Series ก็คือ หนึ่งหกห้าศูนย์ Series ขึ้นไปนั่นเอง แต่ข้อดีก็เหมือนกับ Pop!_OS ที่ผมพูดในตัวที่แล้ว ก็คือมี Driver NVIDIA ติดตั้งมาให้ในตัว โอ เอส เลยนั่นเองครับ และตัวสุดท้ายสำหรับสายโมอยากจะทำ automation จิปาถะนิดๆหน่อยๆ ตัวนี้เรียกว่า Pop!_OS ยี่สิบสองจุดสี่ for Raspberry Pi โฟร์ สำหรับ Raspberry Pi สี่ ที่เป็น อาร์ม หกสิบสี่ ชิปโดยเฉพาะนะครับผม ต้องบอกก่อนนะว่าเวอร์ชันนี้คุณจะต้องมีความสามารถระดับหนึ่งเลย เพราะว่าทาง System เจ็ดสิบหก ที่เป็นผู้พัฒนาตัว Pop!_OS นี้นะครับผม เขาตัดทอนฟังก์ชันต่างๆออกไปเยอะ เพื่อจะให้เอาไปลงในบอร์ด Raspberry Pi โฟร์ ได้ ดังนั้นเขาการันตีเอาไว้เลย เขียนไว้หน้าตัวคำอธิบายเลยว่ามีบั๊กแน่นอนนะ ถ้าเกิดมีบั๊กก็ต้องแก้ทางมันเป็น หรือเขียนคำสั่งใหม่ให้มันทำงานได้ด้วยนะครับผม ดังนั้นคุณต้องมีความสามารถนิดนึง ถึงจะเอาไปเล่นกับ Raspberry Pi โฟร์ ได้นะจ๊ะ และทั้งสอง โอ เอส ทั้ง Garuda Linux นะฮะ แล้วก็ตัว Pop!_OS ที่ผมหยิบมาเล่าถึงให้ทุกคนได้แบบเออรับรับรู้กันนะครับผมก็เป็น Linux อีก สอง ตัวที่น่าสนใจ และเหมาะกับการเล่นเกมโดยเฉพาะสังเกตว่าเขาจะติดตั้ง driver ของ NVIDIA มาให้ในตัวเลย ดังนั้นถ้าแบบคุณเบื่อพวกแบบ Windows ที่โอ้ยมันกินสเปคมากเกินไปแล้ว คุณก็เอาตัว Linux ทั้ง สอง ตัวเนี้ยไปติดตั้ง ไปเลือกดูก็ได้นะครับผมว่าคุณอยากจะได้เวอร์ชันแบบไหน อยากเล่นแบบเป็น Arch Linux ใช้แพ็กเกจ Pacman อะไรพวกนี้คุณก็ไปเล่นกับ Garuda หน้าตาสวยด้วย หรือเอาเรียบๆง่ายๆ ผมอยากจะแบบเออกินสเปคเบาๆ ผมจะใช้งานทั่วๆไปไม่ต้องอะไรมาก คุณมา Pop!_OS ตัวนี้ผมก็ว่าน่าสนใจนะฮะ แล้วใครใช้ Linux ตัวไหนกันอยู่บ้าง เอามาเล่นเกมอะไรยังไงกันบ้าง มาพิมพ์คุยกันได้ในช่องคอมเมนต์เลยนะครับผม ผมจะไปตอบไล่ตอบคอมเมนต์ให้นะ สุดท้ายนี้ขอฝากช่องทางการติดตาม YouTube NotebookSPEC ด้วยนะครับ ผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วย ถ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือน คุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราอย่างแน่นอน วันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ อาร์มครับ สวัสดีครับ